สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่หน้าสดก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหน้าสดให้เป็นหน้าสวยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสวยได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันดูค่ะ แล้วก็จะมาลงรองพื้นนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ รองพื้นที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่บางเบานะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาไล้กรอบหน้านะคะ ก็จะทาที่โหนกแก้ม คาง จมูก แล้วก็ที่หน้าผากนะคะ เราอยากให้ส่วนไหนคมแล้วก็ไล้ๆไปค่ะ แล้วก็จะมาลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็จะแถบบางๆนะคะ จะได้งานผิวบางๆเบาๆใบหน้านะคะ แล้วก็มาต่อด้วยงานคิ้วนะคะ ออยจะเขียนที่โครงคิ้วก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยมาเติมปลายคิ้วที่หลังค่ะ คือออยจะเป็นคนที่คิ้วหนาแล้วก็ดำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเขียนแค่ปลายคิ้วเท่านั้นนะคะ สำหรับหัวคิ้วก็ใช้แปรงปัดๆไปค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาลงอายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์สีแรกที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนๆนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ทาจากปลายตาถึงกลางตาเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเพิ่มระดับสีอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ก็จะทาจากปลายตานะคะ ไปถึงกลางตาเช่นกันค่ะ การทาอายแชโดว์นะคะ ให้ลงทีละน้อยก่อนนะคะ ถ้ามันยังเข้มไม่โดนใจเรา เราก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะลงสีเข้มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ ก็จะลงทับไปเลยค่ะ จากปลายตานะคะถึงกลางตาเช่นกันค่ะ ค่อยๆปัดแล้วก็เกลี่ยๆไปนะคะ จากนั้นก็จะมาลงใต้ตานะคะ จากปลายตาถึงกลางตาเช่นกันค่ะ ก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะมากรีด อายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์ตัวนี้จะกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็จะกรีดจากหัวตานะคะ หัวตานี้ก็จะจะกรีดให้ชิดกับขอบตาให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับปลายตานะคะ ก็จะปัดเฉียงขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ดวงตาที่คมเข้มค่ะ ก็มากรีดอีกข้างหนึ่งนะคะ เอาแล้วค่ะ ต่อมาก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะ คือปกติแล้วปัดมาสคาร่านะคะ ก็จะไม่ชอบดัดขนตานะคะ ก็จะใช้การปัดมาสคาร่าเลย ก็ปัดไปค่ะ ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ต่อมาก็จะมาปัดแก้มค่ะ ก็จะใช้สีนี้นะคะ การปัดแก้มนะคะจะลงทีละน้อยก่อนนะคะ ถ้ายังไม่เข้มพอนะคะ เราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะใช้ไฮไลท์นะคะ มาทาที่หัวตานะคะ แล้วก็ที่ปลายคิ้วนะคะ ล่างคิ้วแล้วก็บนคิ้วด้วยนะคะ จะทำให้คิ้วเราดูเด่นขึ้นมาอีกค่ะ จากนั้นเราก็จะไฮไลท์ที่จมูกนะคะ แล้วก็แก้มทั้งสองข้างค่ะ ก็จะทำให้จมูกเราดูโดดเด่นขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็ตามด้วยลิปสีนี้นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ออยก็จะทาสองสีทับกันไปเลย ก็จะได้เป็นสีนี้เนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอไปทำผมก่อนนะคะ สำหรับลุคนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ